ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีพรานเลาะช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม <laughs> สวัสดีครับพี่น้องผม มาต่อ EP 2 เป็นหยังจั่งต่อ EP 2 บ่าวมีว่าแม่นมองปากนี่อยู่คลองอีสานเขียวพุ้น บ่แม่น บ่ได้แท้ มันอยู่ย่างมาอีกประมาณ 100 กว่าเมตรฮอด ซึ่งไปก็ได้ปลดเลยพี่น้องผม ไป มันสั้นส่ำใดเฮาก็ต้องไปต้องลุยพี่น้องผม ตก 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 เอาพี่น้องผม เห็นกันใกล้ๆ แล้วเนาะ บาดกองเหยาะพรานเลาะ ทางใต้นี่สิเป็นผ้ายางเนาะครับเนาะ หอยเชอรี่ขึ้นกกเสา เอา มาเริ่มแรกก็ได้เลยแบบนี้แน่แม่พรานเลาะ ให้พี่ให้น้องได้เห็นกันจะจะชัดๆ จังซี่แน่แม่ น้ำคือใสแท้ ปลาคือมี
มันขึ้นกลางคืน กลางเว็นมันบ่มีเอาถืกดิ
ครับ
โอ้ ปลาเข็ง
เบิ่งกันใกล้ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย ปลาเข็งบัก 2-3 นิ้วพี่น้องผม EP นี้คาดว่าสิได้รับความสนับสนุน ได้รับการชื่นชมจากพี่เจ้าน้องกันล้นหลามเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันสิตายครับ มันกลางคืน กลางคืนมันตาย หอยเชอรี่
หลุดอีหยัง หลุดอีหยัง ลูกพี่ใหญ่
บอกบ่ได้สารวัตรนี่ สลิดน้อย
ครับผม
ตัวผุนจึงใหญ่
เฮ้ย มันดิ้น มันดิ้นนาวๆ อยู่บางหันไปไส โอ้ย พี่น้องผม สลิดนี่ปลาเข็งเย็น
ปลาสลิด
อุ้ย สลิดใหญ่พี่น้องผม โชว์แน่ โชว์แน่ โชว์ทางข้างแน่ เป็นจังใดพี่น้องผม เป็นจังใดพี่น้องผม จัดไป จัดไป
ปลดหูดบ่ได้ ถอยหลังออก มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็มอง
โอ้ย รุ่นนี้ปิ้งจักสองสามตัวนะพี่น้องนะ
ต้มส้มใส่ใบบักขามอ่อน
เอาแม่นบ่เย็น เดี๋ยวไปลองต้มอยู่พี่น้องผมมื้อนี้ อุดตาอุดหนุนพรานเลาะนำ เดี๋ยวต้มส้มปลาสลิดใส่ใบบักขามอ่อนพี่น้องผม
แซ่บเลย มันหอมไข่พุ่นน่ะ ไข่เต็มท้องอยู่
แม่นบ่ครับ
แม่น
จัดไปพี่น้องเอ้ย ห้วยหน่วยนี้เป็นห้วยของพรานเลาะ ให้เว้าตรงๆ ซะ มาเฮ็ดอีหยังก็ได้เบิด หาอยากหากิน อันนี้ก็คือมักลงน้ำคักแท้ละพี่น้องเอ้ย
เป็นปลาสลิดน้อย
ครับผม สลิดน้อย น้อยบ่ใหญ่บ่เป็นหยังครับ ขอให้ถืกเฮานับเป็นโตเนาะครับเนาะ
มองพื้นนี่ถืกปลาตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก มองมันขี้จักหน่อย
อ๋อ ครับผม
ต้องเน่า เน่า
ไปเรื่อยๆ พี่น้องผม ไปเรื่อยๆ ถืกอีกแล้ว อันนี้ปลาขาวอีเปกบ่
บ่ ปลาสลิด
ปลาสลิดคือกันพี่น้องผม โอ้ย อย่าสิด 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 โอ้ย ถืกรัวๆ พี่น้องผม ถืกรัวๆ
ถืกแต่ทางขึ้นนี่แหละอยู่นี่
พุ่น ถืกอีกแล้ว บ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งการปลดปลาบ่าวมีบ่เคยเบื่อเด้ มันได้ มันก็ต้องดีเนาะพี่น้องผม ส่วนสมาชิกท่านใดที่บอกว่าไปลักยามจั่นพ่อดิษให้แหน่ว่าซั่น จัดไป มื้อวานโทรมา มาใส่จั่นนำพ่อดิษบ่ว่าซั่น บ่าวมีเลยบอกว่าบ่รบกวนดอก บ่ว่างว่าซั่น เดี๋ยวคันจั่งใดคันว่างสิไปเล่นนำ บ่าวมีว่า ขอโทษ บ่าวมีฮู้จักห้วยหน่วยนั่นดีพอๆ กับลาว เพราะฉะนั้นทางหนีทีไล่นี่สบายพี่น้องผม การสิไปลักยามจั่นพ่อดิษนี่บ่ต้องห่วง บ่าวมีจัดให้แน่นอนพี่น้องผม <laughs> อุ้ย
ปลาคุยล่ามนี่มันตัวใหญ่แท้
ปลาขาวบ่นั่น
แม่น
ปลาขาวหยังคือตัวใหญ่แท้พี่น้อง เดี๋ยวๆๆ เบิ่งนำแน่ เบิ่งนำแน่
ปลาสร้อย ปลาสร้อยใหญ่
ปลาสร้อยใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า คือแฉแจ้งหางพี่น้องผม ว่าแม่นของหนู บ่ จักหน่อยก็ย้ายมาดิหนูนี่ จักหน่อยก็ย้ายมา ข่อยเสียเขียนนั่น
ยังใหญ่มากปลา
หนู ไปพี่น้องผม อยากประสบความสำเร็จ เฮาต้องไป ลุย
ย่างขึ้นเทิงหลาย ย่างลงล่าง
ฮะ
นี่ย่างลงขึ้นเทิงหลาย ย่างลงล่าง
ลงล่างนี่บ่
เออ ลงล่างเหยียบผักตบเอา
ครับ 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 ครับ
ก็นั่นก็อยู่หั่นล่ะ
ครับ
ตัวใหญ่ดี
ปลาขาวสร้อยตัวใหญ่ๆ ว่าซั่นพี่น้องผม ปลาขาวสร้อยตัวใหญ่ๆ เพิ่นว่า
ลาบ ปลาลาบ
ครับ
ก้างมันอ่อน
ครับ แม่นลงช่วงเช้าบ่าวมีก็สิเอา EP 2 ลงช่วงสวยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อกัน อย่าให้ไปต่อเป็นคลิปเป็นใดเถอะพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใด นั่น ติดอีกแล้ว
ปลาเข็งตาย
ยามมองรั่วๆ พี่น้องผม ปลดเป็นปลด พรานเลาะว่า
บ่ปานใด
หึ
บ่ปานใดพื้นนี่ คือปลาสร้อยมันเป็นปลาตัวยาวหัวหน่อย
บ่ครับ ได้ถอยหลังปลดพี่น้องผม
ตัวนี้ก็มอง
โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันใกล้ๆ พี่น้องผม เดี๋ยวเบิ่งกันไกลๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด
ใหญ่ก็มอง
โอ้
ปลาใหญ่ก็มอง ดิถอยหลัง
ดึงมองเลยบ่ได้บ่
ขาดแล้วมอง
นั่นแล้ว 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 พรานเลาะ
มองนี่มันสมบ่ได้ พอปลดได้ก็ปลด ปลดบ่ได้เขาจังดึง แต่ว่าคันมากลางไปกะแยงยังโสถิ่มโลดมอง ใส่ถุงมือหวดหวดหวดโลด
ครับผม
มันถืกเทื่อละ 10 โล 20 โลนะหมู่นี่ แล้วก็แยงถืกมอง บ่ทันฮอดฤดูกาล เดี๋ยวฮอดฤดูกาลก่อน
ครับผม จัดไปพี่น้องผม มันก็ตัวใหญ่อีหลีดีล่ะ เจ้าเสียดจั่งใดมันจั่งสิบ่ไอ้นี่
มันสิออกดิ
ปลาขาวสอยครับผม
ออก มันมีหม่องมันหันอยู่ ก็ปลดถอยหลังเอา มันบ่ค่อยคล่องปานใด มันหันมอง ปลามันมักหันมอง มันเกี่ยว มันโตยาว โตมันยาว มันเลยหันมองดี
เอาเบิ่งกันเต็มๆ เบิ่งการปลดปลาพี่น้องผม
มอง 5 เซน พื้นนี่
เบิ่งการปลดปลาของเพิ่น ปลาขาวสอยใหญ่
ปลาขาวสอยถืกมอง 5 เซน
ปกติมันไปถืกจักเซนนะ
3 เซน 4 เซน 3 เซนครึ่งนี่ก็ว่าคักแล้ว นี่ถืก 5 เซนบ่ธรรมดาปานใดแล้ว
ถือว่าตัวใหญ่
ใหญ่
เรียบร้อยพี่น้องผม จบสิ้นกันซะที ถาบักโดน
โอ้ย เท่าติด มันมีปลาก็บ่ติดปลาเด้นี่
ของดีพี่น้องผม ที่เด็ดพี่น้องผม จัดไปพานเลาะ ดึงมันขึ้นมา
กบถืกมองตัวบักใหญ่
กบถืกมองตัวบัก โอ้ย บักเอฟพี่น้องผม แจ๋ว นี่ แจ๋วพี่น้องผม โชว์ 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 กบอีหลีอยู่วะ
กบอีหลีนี่แหละ
กบพี่น้องผม ยังดิ้นรนมาถืกมองให้เฮากินอยู่ เอาไปปิ้งพี่น้องผม จัดไป เออ คนหมานเนาะ <laughs> กบอยู่เทิงโคกกระโดดมาถืกมองพี่น้องเอ้ย ตาย
เออ มีแต่เถ้า ตาย มันมีปลาก็บ่ได้เด้อแนวนี้
เอ้า เถ้ามันมาแต่ไสอยู่นี่
แต่ว่าปกติเถ้ามันสิขึ้นหน้าหนาว จั่งใดมาขึ้นหนาวนี่ยังวะ
เถ้าเต็มเลยพี่น้อง
มีปลาอยู่แต่ว่ามัน
เฮาก็เอาจัดการโดยการเอาเถ้าไปลาบเป็นหยังล่ะพานเลาะ
<laughs> บ่กล้ากินเนาะ
ลาบเถ้า บ่าวมีเคยกินอยู่หน่อย ครับ ลาบเถ้าได้การ
พูดน่ะ เป็นก้อนอุ้มปุ้ม
เบิ่งแน่พี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งเถ้า เถ้าตัวนี้คือเถ้าที่เฮาเอาไปลาบกินนี่แม่นบ่พานเลาะ
เถ้าเฮากินนี่แหละ
ใส่พี่น้อง นี่ จัดซะเป็นหยังล่ะ ลาบเถ้าจังใดนี่พี่น้องผม พานเลาะดึกขึ้นมา โอ้ โอ้ เถ้าอีหลีเอ้ย พี่น้อง นี่ครับเทา คันผู้ใดบ่เคยเห็นเทาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ นี่เทาพี่น้องผม เฮาเอาไปลาบไปได้กินอยู่นี่ก็เทา เทาแบบนี้คักๆ แหละนี่ นี่ นี่ เขาเอิ้นว่าสาหร่ายน้ำจืดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสาหร่ายน้ำจืดพี่น้องผม
ปลามันก็บ่ติดแล้ว
ปลามันบ่ติดดิพี่น้อง คันมันมีเทาเพิ่นว่า โอ้ย เจอแนวนี้
ปลามีแต่ว่ามันบ่ติด มันติดแต่หม่องบ่มีเทา สังเกตเบิ่ง
เบิ่งเอาพี่น้องผม เทา คันลงไปน้ำนี่เป็นอีกแนวหนึ่งโลดเด้นี่ นั่น เห็นบ่ คันลงไปน้ำพี่น้องนี่ คันลงไปน้ำ นี่สภาพเพิ่นนั่น สิหลุดสิย้วยออกมา ไป ตามพรานเลาะไปทางพุ้นพี่น้องเฮาบาดนี่ ไปสุดฝายเลยเห็นบ่นี่
สุดนี่ละ หักมานี่ก็สุดแล้ว
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเคครับ ถ้าเบิ่งบทสรุปของ EP นี้พี่น้องผม ที่เด็ดพี่น้องผม ของดี ของดี ของดีพี่น้องผม เบิ่งเอา โอ้ย เพิ่นมาสับเอาไอ้นี่มันบาดมันขึ้นนำก้น พุ้นน่ะ ขวยเก่าหนู โอ้ บ่าวมีหูมองแล้วบาด นี่พี่น้องผม หน่อไม้ หน่อไม้ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นพี่น้องผม โอ้ ชัดเจนดี ชัดเจนดี ปลาอีกแล้วพี่น้องผม โอ้ ยังเป็นๆ อยู่ ดิ้นตามๆ พี่น้องเอ้ย ดิ้นตามๆ พี่น้องผม ขาวอีไทยบ่ เอามาอีกแล้วพี่น้องผม ปลาขาวของคนซื่อไทยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ต้องทำใจ บาดนี้สิโค้งไปทางขวามือบ่ ครับผม เฮามาลัดพรานเลาะอยู่ทางพี้พี่น้องผม ท่ามกลางก้อนหอกก้อนหิน อึบ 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 โอ้
ลาบเหลือ ลาบกินบ่เบิด
บ่เบิดพี่น้องผมมื้อนี้ รับรองว่าบ่เบิด คันมันมีผู้ลาบสู่กินมันก็บ่ยากละพรานเลาะเอ้ย ตกใจเบิด ท็อฟฟี่ ลงไปอีกแล้ว เอาสิสุดแล้วเนาะครับเนาะ สุดแล้วพี่น้องผม
โอ้ย เสียดายหม่องนั้นมันมีเทา
เนาะ ปลามันถืกดีอยู่
ปลาถืกดีอยู่ มันมีเทา มันบ่มีเทา
ครับ ครับ เสียดาย เอาจังซี่พี่น้อง บ่าวมีไหนๆ ก็มาแล้ว มันอดบ่ได้เนาะ สายล่าหนูนี่ บ่ให้มันลอยนวลบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องไปเบิ่งพรานเลาะซี้เป้าปลานี่ ไปท็อฟฟี่ มาพี้ มาพี้ เดี๋ยวให้พรานเลาะกู้มองไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งไปเบิ่งปลานำพรานเลาะ มา ทอฟฟี่เฮา มาพี้ สิขึ้นไปจั่งใดล่ะพี่น้อง สิขึ้นไปจั่งใดล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่หั่นมันขวยใหญ่เป็นตาออนซอนพี่น้องผม บ่าวมีอดใจบ่ได้ดอก ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ ไกลปานใดบ่าวมีก็สิมาละ คันเว้าพื้นว่ามันมีร่องรอยดีๆ บ่าวมีบ่พลาดดอกพี่น้อง มันอยู่หั่น ไป ลุย อึบ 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 ไปลุยพี่น้องผม มันคือสั่นคักแท้ล่ะ มาพี้ มาพี้ ทอฟฟี่ เป้าหมายอยู่นี่พี่น้อง มันเฮ็ดหยังบ่าวมีบ่ได้แน่นอน ไอ้เรื่องการพรางตา อึบ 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 มื้อนั้นก็ได้มาแก้รถพรานเลาะอยู่นี่แหละ ตกโศก ไปลุ้นนำกันพี่น้องผมว่ามันสิเป็นตาฮูน้อย ตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด โศกคักๆ นี่นี่ ร่อง <sighs> ขวดอยู่นี่ ว่าแต่บ่มีบักตำแย บ่าวมีลุยได้เบิดนั่นแหละ อันนี้คาดว่าเป็นดงตำแยอยู่นี่ เบิ่งซอยกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อบ่ คันแท้ดิ โอ้โห พี่น้อง ขวดมื้อเช้านี่เป็นจั่งใด บ่าวมีต้องเอาตัวนี้เป็นหน้าปก <laughs> ไป โอ้ย คนบ่เห็นได้จั่งใดวะ ประเด็นคือบ่มีคอง หนูแบบนี้นี่ ขวยใหญ่ ตัวใหญ่เอายากพี่น้อง บ่าวมีกล้าบอกเลย เอา เบิ่งเอาพี่น้องผม ในที่สุดเฮาก็มาพ้อทีเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด ขวดใหม่ๆ ขวดใหม่ๆ พี่น้องผม ขวดกันใหม่ๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ขวดกันใหม่ๆ เลย ขี้ดิน ขี้ดินยังนวลๆ ขุยๆ อยู่ ขี้ดินยังนวลๆ ขุยๆ อยู่ หาเบิ่งก้อนขี้เท่านั้นแหล้วบาด มันสิเอาออกมานำบ่ แต่เก่าหนูแบบนี้ฉลาดบ่ค่อยเห็นเด้ ก้อนขี้ แม่นอีหลี โอ้ น้อยๆ เปียกๆ น้อยๆ แต่ว่าพี่น้องคิดว่ามันสิตัวน้อยบ่นี่ บ่น้อยแน่นอน ขี้ใหม่ๆ พร้อม ได้การ โอ้ เพิ่นมี โอ้ย พุ้นก้อนขี้ โอ้ เพิ่นมาทางเทิงนำพี่น้อง เดี๋ยว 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 อันนี้มันเฮ็ดแล่นขึ้นไปไส มันต้องมีข้องแม่ มันต้องมีข้องแม่พี่น้องแนวนี้ บักเออเฮอเลยพี่น้องผม บักเออเฮอเลย ขวยขนาดนี้โตสิส่ำใด คือว่าล่ะแม่นบ่พี่น้องผม ขวยขนาดนี้โตสิส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอบ่าวมีแท้ แต่ว่าวิธีการเอาสิเอาแนวใดถอนล่ะพี่น้อง ต้องอ้อยเขา ต้องอ้อยเขาพี่น้องผม ต้องอ้อยเขา ขอบคุณพรานเลาะที่แนะนำหมายดีๆแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ขนาดนี้ ขวยขนาดนี้ ไกลปานใดก็คุ้มประมาณ 10 กิโล บ่าวมีต้องขี่รถใหญ่มา ไป เจอกัน ไผว่าบ่มีพี่น้อง บ่าวมีก็สงสัยอยู่แล้ว แต่เก่าหนูมันมักอยู่แล้วล่ะ ฮากควาย ต้นควาย แต่ว่าสิ่งที่มันมักที่สุดอันดับสองก็คือบักตำแยพี่น้องผม มันอาจสิมักกินฮากบักตำแยจั่งใดบ่าวมีบ่ฮู้ แต่ว่าคันมีเขี้ยบักตำแยมันไปอยู่โลด ไปเบิ่งพรานเลาะ ถือว่าเฮาได้หมายเด็ดแล้วพี่น้องผม ในที่สุดพรานเลาะกับโผล่สรีระร่างกายออกมาเกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาหลังจากที่เฮาไปเบิ่งหมายดีหมายเด็ดแล้ว โอ้ ใหญ่ใหญ่อ้าย ใหญ่คักหนูตัวนี้ แต่ว่าประเด็นเฮามาติตาผุ่นพี่น้อง ต้องมาตาบ้านบ่าวมีครับ หามาฮอดอำเภอนี่ มันก็มีก็มันเป็นอำเภอแล้วเนาะครับเนาะ ต้องทุ่มนะนะ ต้องทุ่มเท ให้ได้บ่เกิน 2 คืนต้องได้จังซี่นะ โอ้ย กบ
สวยนะตัวนี้
กบพรานเลาะ บักหอยนี่มันสิใส่จั่นได้บ่ มันหนักโพดอยู่บ่วะ อุ้ย ไข่เบิดเด้นี่
ไข่แล้ว บ่เบิด นี่ในหั่นละ
เดี๋ยวว่ามีหอยสองหน่วย หอยสองหน่วยนี่ล่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดใส่กับน่ะนะ นี่เฮาได้เหยื่อกับเฮาแล้วประมาณสองกับ บ่าวมีสิใส่
สามตัวนี่ ลาบกินบ่เบิดสี่ตัวนี่
ครับผม
บ่เบิดพุ่นน่ะ ปลาสวย บักใหญ่เลย
ลาบกินเป็น 10 พุ่นละเนาะ คันสิลาบแบบนี้ เบิ่งพี่น้อง
ปลาสวยใหญ่ครับ
ครับ ปลาสวยใหญ่ก็มี กบก็มี สลิด EP 2 ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้อง กบก็ธรรมดา กบใหม่ๆอยู่ อันว่าทันตายตัวนี้
ตายแล้ว
หึ
ตายแล้ว
หึ สดๆอยู่พี่น้อง กบเอฟเฮาก็ได้ ถืกฮอดมองหาเอ้ย เอา ขอบคุณพรานเลาะครับผม
ไปเบิ่ง
ครับ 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 ขอบคุณพรานเลาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามทุกคอมเมนต์ทุกการติชมทุกการบ่ข้ามโฆษณาทุกแรงกำลังใจที่มีช่องน้อยๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจา ยะถาทางที่บ่สุภาพบ่ไปบ่ามีขอโทษขออภัยพี่น้องผม ไปพ้อกันห่าหน้าพี่น้องผม ส่วนหมาย หนูยักษ์ตัวนี้ ต้องใช้คำว่าหนูยักษ์ บ่าวมีเบิ่งแล้วจังได๋ก็ตัวใหญ่ มาพ้อแล้วมาเบิ่งกันว่ามันสิตัวน้อยตัวใหญ่ บ่าวมีคิดว่าสิเอาให้ได้อยู่ตัวนี้ เพราะว่าบัก 6 เดือนเฮาจบไปแล้ว บ่าวมีสิมาเริ่มต้นกับบักนี่บาดนี้ เขาเอิ้นว่าบัก 10 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ความห่างมันเป็น 10 กิโลนะ ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอจังๆ